สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ เราอยู่ในหน่วยหิน ดิน ทราย เรื่องคุณสมบัติของหิน เด็กๆอยากรู้แล้วหรือยังคะว่า คุณสมบัติของหินมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ หินคือของแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยเกิดจากการเกาะตัวแน่นของแร่ต่างๆ หินมีสี รูปร่าง และน้ำหนักแตกต่างกันไปตามแต่ละแหล่งที่มาและคุณสมบัติ บนโลกของเรามีหินอยู่3ประเภทคือ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร หินอัคนีเป็นหินที่เกิดจากการเย็นตัวของหินหนืดและลาวา หินตะกอนเป็นหินที่เกิดจากการตกตะกอนของเม็ดแร่ที่ผุพังของหินที่ผิวโลกทับถมกัน หินแปรเป็นหินที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของส่วนประกอบของเนื้อหินจากเดิมไปเป็นเนื้อหินชนิดใหม่ใต้ผิวโลก วัฏจักรของหินจะเริ่มต้นจากแมกมาหรือลาวาใต้ผิวโลก เย็นตัวลงและแข็งกลายเป็นหินอัคนี ก่อนที่จะผุกร่อน กลายเป็นหินตะกอนทับถมกันจนเป็นหินตะกอนและแปรสภาพเป็นหินแปร ก่อนที่จะถูกหลอมละลายกลับกลายเป็นแมกมา ซึ่งกระบวนการนี้รอบหนึ่งกินเวลาเป็นหมื่นๆปีเชียวล่ะ รู้ไหมเด็กๆ เราสามารถนำหินที่มีอยู่บนโลกใบนี้ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยนะ ตั้งแต่โบราณ มนุษย์เราพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆขึ้นมาจากหิน เราสามารถใช้หินเป็นส่วนผสมในการก่อสร้างต่างๆได้ ใช้หินในการแกะสลักเป็นงานประติมากรรมหินได้ ใช้หินปูพื้นหรือทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ใช้หินกั้นเขื่อนหรือป้องกันการสไลด์ของดินได้ ใช้หินมาประดับสวนหรือใส่ในตู้ปลาได้ หินบางชนิดประกอบขึ้นด้วยแร่ที่สวยงามที่มีราคาสูง สามารถนำมาเจียระไนเพื่อทำเป็นเครื่องประดับได้ ซึ่งเราเรียกว่าอัญมณี เห็นไหมคะว่า หินมีประโยชน์มากมายเลย เด็กๆลองสำรวจรอบๆบ้านของตัวเองดูนะ ว่ามีหินแบบไหนกันบ้าง ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ ว่ารอบๆบ้านของเด็กๆมีหินแบบไหนมีประโยชน์อย่างไร ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยหินดินทราย เรื่องคุณสมบัติของหิน สำหรับวันนี้คุณครูเปิ้ลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ